ครับผมสวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำแล้วก็ร้านตำมะตื่นตำกระท้อนนะครับผมที่หนึ่งที่หมู่บ้านน้ำจำนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายน้ำจำซอย2ทางไปหมู่บ้านเคหะเอื้ออาทรอำเภอแม่สายนะครับวันนี้พาท่านมา กินตำกระท้อนอย่าไปดูสูตรแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็มานั่งกินตำกระท้อนบรรยากาศเรียบริมชายทุ่งบรรยากาศดีๆนะครับผมนี่กับพี่ที่ใจดีมากนะครับไป ต้องทุบกระท้อนก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ปูนี่ปูดองไหมครับ
ปูนึ่งจ้ะ
ปูนึ่งปูน้านึ่งเหรอ
ปูดองก็มีอยู่ ปูนานึ่ง
อ๋อต้องเอาสากทุบจะอีกก่อนเนาะให้มันนิ่มๆก่อน
อืม
แล้วค่อยปอก วันนั้นผมปอกไปเนื้อหมดนะครับผมเหลือนิดเดียว <laughs> ต้องแบบนี้ฝีมืออ๋อต้องใช้มีดสองคมเนาะ
อืม ใช้มีดนี่ปอกก็ได้มีดอย่างปอกก็ได้
มีดแบบนี้ได้ก่อนครับ
ไม่ ไม่ค่าจะ
ไม่กล้าใช้มีดสองคม
ต้อง อืม
ตำบะตืนตำบักแตงกวาเนาะตำส้มมีครับ
มีจ้ะ
มีทุกตำเนาะ เสียดายวันนี้บะหมี่หนมเส้นครับ ฝนนี่กันเนาะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด
อืม
แล้วก็ล้างน้ำเนาะ
ชุบน้ำกัน
ชุบน้ำก่อน
พริกเม็ดเดียวเนาะ
พริกเม็ดเดียวครับผม2 เม็ดก็ได้อ่ะ2 เม็ด <laughs> 2 เม็ดครับผม อ๋อแล้วก็สับแล้วก็ใส่เลยแม่งก่อนครับ อ๋อ กระเทียม กะปิหน่อยหนึ่งเนาะพอได้กินครับ
อีกนิดหนึ่งไม่งั้นไม่อร่อย
เออพอได้กินกะปิหน่อยปลาร้ามีก่อนครับ
ปลาร้ามีแต่เดี๋ยวใส่ทีหลัง
น้ำห้านี่เนาะ แม่ก้านี่คนน้ำจ้ำเนาะ
บ้านอยู่ไหน
มาอยู่ไหนเนี่ยน้ำจ้ำนี่ส่วนมากเป็นคนเมืองเขานี่ก็
เมืองจ้ะ
หรือคนไทยหรือไทยใหญ่คนอาขา
คนเมืองจ้ะ
คนเมืองเนาะ
วันนี้วันศีลวันพระวันศีลวันเดียวกันนะเนาะคนเมืองก็จะห้องวันศีล
อ๋อวันศีลคนไปวัดกันเนาะ ถึงว่าคนบาหันไปตั้งจำไปหาปลากันช่วงนี้นะ
ฟังธรรมกันวันนี้วันพระ
วัน
มันเป็นเดือนเพ็ญ
เอาเดินเป็นก่อนครับ
เนาะ
อ๋อ
15 ค่ำ
วันพระใหญ่เนาะ ใส่มะเขือลงไป กุ้งแห้งเนาะ กุ้งแห้งลงไป ตำส้มตำไปด้วยนะฟังข่าวไปด้วยไม่กล้านะ <laughs> อารมณ์ดี
ชูรส
ผงชูรสหน่อยนึงเนาะ ก็ น้ำอ้อยเหรอครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง หอมน้ำลายไหลเลยนะต้องบอกก่อนนะ <laughs> อยู่ใกล้ ปลาร้ายี่ห้อนี่ล้ำกว่าครับ
นายพลเจ้า
ในพลเนาะ
ลำเจ้า จำหน่ายใจนายพลซื้ออย่างอื่นมาใจกับมาลำ
ปลาร้าหน่อยนึงพอได้กินเนาะ น้ำปูนะ น้ำปูนี่ใส่นักเหรอครับใส่หน่อย
ใช้น้อยเดียวเจ้า
อ๋อพอได้กินเนาะ ใส่น้ำปูนิดนึงอ่ะ ต้องมีผักชีฝรั่งเนาะ
อืม
บ้านคนเมืองเขาอย่าง
ผักชีฝรั่งอัน
ผักชีฝรั่งเนาะ มาใช่ใบเลื่อยใบแค้วเลื่อย ผักชีฝรั่ง มันจะเพิ่มกลิ่นหอมเนาะ ที่ตรงขยี้ขยี้นี่แหละมันต้อง <laughs> นี่เนาะ
ยำให้มันเข้ากัน
ยำให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็พระเอกของเรานะครับมาตึนนะครับหรือว่ากระท้อน มันหอมใบอย่างนี้จริงด้วย พี่ ใบ
อืม
ผักชีฝรั่งอะเนาะ
ผักชีฝรั่ง
อันนี้ถ้าปอกไว้มันจะดำไหมครับ
เจ้ามันจะสีเอี้ยถ้าเราปอกอ่ะนะอันเราต้องไปจมน้ำเกลือถ้าอยากได้ขาว
อ๋อต้องไปจุ่มน้ำเกลือ
อืม
สับเหมือน ส้มตำเลยเนาะ
มันต้องหญ้าน้ำหญ้าเขาไม่กินอ่ะ
โอ้เงินไปไว้ไหนหมด
มันถ้ามันหญ้าเขาก็มีอย่างกินอ่ะมันไล่ออกนักอ่ะ
เนาะแม่นก็
อืมแม่นละ
ได้ใจนักเนาะ
ได้ใจนักอ่ะ
เอาใส่ทั้งแก่นนี่เหรอ
ใส่ตั้งแกนเจ้า
โอ้นี่ สูตร อ๋อแล้วก็โขลกทีเดียวเลยเนาะ
เจ้า
วันนั้นผมอยากเอาเม็ดมันออกครับผม
บางคนมากินเม็ดก็เอาเม็ดออก
<laughs>
แต่แม่ค้าในจะโขกเอง
เย่
ใส่ปูก่อน
ปูนานึ่งเนาะ
เจ้า
ปูนานึ่งนะครับ ปูนานึ่ง มันจะหอมไหมครับ
แล้วแต่คนชอบบางคนกินบางคนก็ชอบกินปูบางคนก็ไม่ชอบกินแต่
อ๋อ แต่กินได้เนาะ
เจ้ากินได้หมดครบกินได้ เสร็จแล้ว
เย้
คนซื้อกินจิ้มเลยในวันนี้ไม่กล้ากินจีวันพระ
<laughs> อ๋อจะ วันพระนี่กินเจกินเจคือไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ
ไม่กิน
อืม อ้าวมาจิมตำปลาตื่นตำกระท้อนนะฮะที่บ้านน้ำจำ
เป็นไร
กำลังดี
โอเคไหม
โอเคครับ เออฝีมือนะเนี่ยแม่ค้าในร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ ผ่านอยู่นะ
จำซอยสองข้างรีสอร์ทจันนึก
น้ำจำซอย2ข้างรีสอร์ทสมนึก
จันนึก
จันนึก นะฮะพอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาติดฝนแล้วก็เลยไปกินตำมาตื่นก่อนนะเห็นร้านตั้งอยู่ริมสะอาดสะอ้านดี ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวมานั่งกินกับ ผักไหมครับปกติเขากินกับข้าวเหนียวส้มตำหรือว่ากินขนมเส้น
ใช่กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย
วันนี้ผมไม่ข้าวเหนียวเนาะ
ไม่มีเจ้า
<laughs> กินเล่นๆกับผักอย่างเดียว มาแล้ว ครับ ตำบะตึนตำบะตึน ตอนนี้ตำบะตึนหรือว่าตำกระท้อนนะฮะมาเรียบร้อยแล้วที่บ้านน้ำจำนะครับผม เมื่อกี้ลองชิมไปนี่โอเครสชาติอร่อยแต่ได้ไม่มีนมตำไม่มีนมเส้นกับข้าวนึ่งอันนี้ผักกินเยอะครับ
เจ้า
นี่ผัก นี่
สวนเองสีขาวนะผักสวน
อันนี้ปี้ปลูกเองเหรอครับเนี่ย
อันสีขาวน่ะ
เอาสีขาวนี่นะ อ๋อตรงนี้เลยเนาะ <laughs> เก่งเก่งเก่ง มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆแล้วก็ เข้าเครื่องมากนะฮะเนี่ย ตำมะตึนน่ะ กินกับผัก เอออร่อยเนี่ย <laughs> วันนั้นเราตำกันเองอะ ยังไม่ขนาดนี้เพราะว่าเครื่องมันไม่เยอะนะฮะเราไม่ได้ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็กุ้งแห้งแต่เนี้ย ที่ร้านนะฮะ ที่น้ำจำซอย2บ้านน้ำจำซอย2นะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ออกมาข้างนอกเมืองหน่อย จะเป็นร้านออกบ้านๆหน่อยนี่รสชาติเขาจริงๆเลย หอมน้ำปูหอมกะปิหอมปลาร้า เข้ากันมาก ที่ชอบมากน่าจะเป็นปู เป็นปูนะฮะเนี่ยลองชิมปูปูนานึ่ง ก็จะ ออกหวานๆหน่อย ผักนี้ก็ปลูกกันเองนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านบ้านๆเล็กๆอยู่ริมถนนนะครับผมหาง่ายอยู่ขี่เข้ามาที่น้ำจำซอย2ทางไปหมู่บ้านเคหะเอื้ออาทรนะฮะ หอม แต่มันไม่เค็มนะแปลกมากมันพอดี อร่อยนะ <laughs> ว่ากินแล้ว มันจะเปรี้ยวๆหน่อย กินกับผักบุ้งครับ อร่อย30 บาทนี่ไม่แพงนะโคกหนึ่งอ่ะผมว่านะ กำลังดีโอเคนะครับเดี๋ยวมากินตำมาตื่นกันเรื่อยๆนะฮะ ก็ผ่านมาที่ ร้าน ทางไปแม่สายเดี๋ยวก็มาที่หมู่บ้านน้ำจำนะฮะติดกับบ้านผมหน่อยนึงเลยมานิดเดียวกับ หมู่บ้านเอื้ออาทรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็จะมีร้านส้มตำร้าน ตำมาตื่นตำแตงตำถั่วเนี่ยอยู่นะฮะก็ฝีมือนี่รสชาตินี่โอเคนะมืออาชีพนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อนกินในตำกระท้อนกันก่อนนะครับ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe กันนะครับผม ไปแล้ว
เชิญชวนมา
กินส้มตำ
กินตำส้มน่ะเจ้า
ครับผมอยู่หมู่บ้านยังก็
บ้านน้ำจำ
น้ำจำซอย
จ้ะ ซอย2
2เนาะเปิดตึงวันกะครับ
เปิดทั้งวันจ้ะ
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่9 โมง
ฮอดถึง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเนาะเปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้ามานี่ก็ต้องตามมาตื่นช่วงนี้
มันมีตำตื่นตำแตงตำก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ตำก๋วยเทศเนาะ
มันมีสาม
ตำถั่วตำถั่ว
ตำทั่วก็มีเจ้า
อ๋อเสียดายมันมีตำส้มมันมีไก่ปิ้งเนาะ
เจ้าไก่ย่างมันมี
ไก่ย่างมันมี
เจ้า
ข้าวนึ่งปกติมีข้าวนึ่งเหรอครับ
ข้าวนึ่งมันมีเจ้ามีแต่ส่วนมากก็จะมี ขนมเส้น
นมเส้นเนาะ
เจ้า
กินกับ อันนี้พอดี <laughs> ขอบคุณพี่นักๆเนอะมันๆครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า